เลือดน้ำเข้มเข้มข้นชาวชลบุรี รักเกียรติรักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ชาวเมืองชลคนจริงน้ำใจ คงมันผูกพันรักประชาธิปไตย รังเกียจคน
หัวข้อข่าวที่น่าสนใจวันนี้มีดังนี้ จังหวัดชลบุรีจัดโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดที่สัตหีบ นำพสกนิกรร่วมถวายอาลัย สมเด็จพระพันปีหลวง เมืองพัทยาจัดประชุมประชาคมรับฟังความคิดเห็นการจัดตั้งและแยกชุมชนใหม่ เตรียมลงสำรวจพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนพิจารณาอย่างเป็นทางการ พัทยางดจัดพัทยา Car on the Beach สองพันยี่สิบห้า เพื่อความเหมาะสมในช่วงไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวง จากนี้ไปเป็นรายละเอียดของข่าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของการนำเสนอข่าวประจำวันจากทีมข่าว Sophoncabletv ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะยังคงเช่นเคยอยู่กับเราสองคนคุณยุคนธรรื่นภาคพักและดิฉันเกษรเมืองเกษมค่ะ ก่อนเข้าข่าวของเราในวันนี้นะคะ มีข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวง ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ยกเว้นนะคะในวันที่ ห้าพฤศจิกายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันลอยกระทง
ครับ
ซึ่งในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ ของวันที่ ห้า พฤศจิกายน จะมีพิธีแจกทานให้กับผู้ยากไร้ด้วยนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะเข้าร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน
ครับ
และในช่วงค่ำนะคะ ขอเชิญชวนประชาชนร่วมบูชากระทงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่บริเวณสระน้ำวัดชัยมงคลพระอารามหลวงเมืองพัทยานะคะ ซึ่งภายในวัดค่ะ เขาจะมีการจัดเตรียมกระทงไว้จำหน่ายนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป พร้อมกันนี้นะคะทางวัดประชาสัมพันธ์มาด้วยนะคะ
ครับ
ว่าในปีนี้ต้องงดมหรสพแล้วก็ร้านค้าค่ะ
ครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกของเรานะครับชลบุรีครับก็มีการจัดโครงการผู้ว่าพาเข้าวัดนะครับไปที่สัตหีบวัดที่สัตหีบนะครับ แล้วก็พร้อมกับนางประสงค์นิกรนะครับร่วมถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวง ที่วัดสามัคคีบรรพตตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนายพงษ์ทสิทธิ์ปิจนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานนำประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เสด็จสู่สวรรคาลัย โดยทุกคนร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง ภายหลังพิธีไว้อาลัยได้จัดกิจกรรมภายใต้โครงการผู้ว่าพาเข้าวัดซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและข้าราชการเข้าวัดทำบุญในวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระนะครับโดยมีพระครูเกษมกิติโสพลเจ้าคณะตำบลสัตหีบและเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์กิจกรรมดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกด้านศาสนาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมการทำบุญตักบาตรในวันพระรวมทั้งรณรงค์การปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวในวัดและชุมชนนะครับโดยมีนายอำเภอสัตหีบหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่เข้าร่วมในโครงการนี้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
ส่วนทางด้านกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงนะคะได้ร่วมใจกันทำ ริบบิ้นโบสีดำนะคะเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนน้อมรำลึกถึงพระพันปีหลวงค่ะ ตามที่สำนักพระราชวังได้มีประกาศเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยหรือถวายเป็นพระราชกุศล จึงได้จัดให้มีโครงการและกิจกรรมต่างๆถวายสักการะแก่พระองค์ท่าน ในการนี้กิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงโดยนางสาวพลิมลิตาศรีธัญนนท์นายกกิ่งกาชาดได้นำสมาชิกร่วมกิจกรรมทำโบไว้ทุกข์เพื่อแจกจ่ายมอบให้กับประชาชนที่ไม่มีงบประมาณในการจัดซื้อเสื้อผ้าขาวดำในการไว้ทุกข์ณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบางละมุง โดยจะนำไปวางไว้ที่บริเวณห้องฝ่ายทะเบียนเพื่อให้ประชาชนที่มาใช้บริการเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของชาวอำเภอบางละมุงในฐานะองค์สภายิกาสภากาชาดไทย การติดริบบิ้นดำเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องสวมชุดทำงานชุดนักเรียนหรือเครื่องแบบราชการซึ่งอาจไม่สามารถเปลี่ยนเป็นชุดดำได้โดยสามารถติดริบบิ้นดำที่บริเวณหน้าอกซ้ายแทนการแต่งกายไว้ทุกข์ได้อย่างสุภาพ สำหรับผู้ที่ไม่มีเสื้อผ้าดำสามารถสวมใส่เสื้อผ้าสีเข้มสีขาวหรือสีสุภาพอื่นๆแล้วติดริบบิ้นดำบริเวณหน้าอกหรือปกเสื้อแทนเพื่อแสดงออกถึงความเคารพและความอาลัยได้เช่นกัน
เมืองพัทยาได้มีการจัดการประชุมนะครับประชาคมรับฟังความคิดเห็นในการจัดตั้งและก็รวมถึงการแยกชุมชนใหม่นะครับเตรียมลงสำรวจบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก่อนเข้าสู่ขั้นตอนของการพิจารณาอย่างเป็นทางการ ที่อาคารพระศึกษาโรงเรียนเมืองพัทยาสองสำนักสวัสดิการสังคมส่วนพัฒนาชุมชนและส่งเสริมอาชีพเมืองพัทยานะครับจัดประชุมประชาคมการจัดตั้งชุมชนและการแยกชุมชนใหม่โดยมีสมาชิกสภาเมืองพัทยาเขตหนึ่งเข้าร่วมโดยมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นอย่างพร้อมเพรียง สำหรับความเป็นมาของการดำเนินโครงการจัดตั้งชุมชนใหม่ในครั้งนี้สืบเนื่องจากที่สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงเขาน้อยพัทยาจำกัดได้ยื่นคำร้องต่อเมืองพัทยาเพื่อขอจัดตั้งชุมชนใหม่ในพื้นที่ที่ยังไม่มีการจัดตั้งชุมชนโดยพื้นที่ดังกล่าวนะครับตั้งอยู่บริเวณทิศเหนือจรดซอยสุขุมวิทพัทยา ยี่สิบเอ็ด ทิศใต้จรดคลองนาเกลือทิศตะวันตกจรดถนนสุขุมวิททิศตะวันออกจรดสุดเขตเมืองพัทยาติดเขตเทศบาลตำบลหนองปลาไหลซึ่งเป็นพื้นที่พักอาศัยของประชาชนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การบริหารจัดการในพื้นที่นะครับเป็นระบบและสามารถดูแลประชาชนได้ทั่วถึงเมืองพัทยาจึงดำเนินการประชุมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดิมของชุมชนชัยพรวิถีและพื้นที่ข้างเคียงระหว่างชุมชนโรงไม้ขีดกับชุมชนชัยพรวิถีซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในเขตของชุมชนชัยพรวิถีในปัจจุบัน ภายหลังการประชุมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้เมืองพัทยาจะดำเนินการนะครับในการลงพื้นที่สำรวจบ้านเลขที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเก็บข้อมูลจำนวนหลังคาเรือนและประชาชนในพื้นที่ก่อนเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเพื่อเสนอจัดตั้งเป็นชุมชนใหม่นะครับอย่างเป็นทางการตามระเบียบขั้นตอนของเมืองพัทยาการจัดประชุมครั้งนี้อยู่ภายใต้การดำเนินงานของสำนักสวัสดิการสังคมเมืองพัทยานะครับโดยส่วนพัฒนาชุมชนและส่งเสริมอาชีพเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและร่วมพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนในอนาคต
ส่วนทางด้านท้องถิ่นนะคะร่วมกับตำรวจจราจรสภ.บางละมุงจัดการประชุมวางแผนแก้ไขและลดปัญหาการจราจรติดขัดนะคะที่บริเวณถนนทางหลวงท้องถิ่นสายโรงโป๊ะเขาไม้แก้วค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรบางละมุงเทศบาลตำบลบางละมุงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการประชุมหารือและลงพื้นที่เพื่อจัดทำแผนบูรณาการทุกภาคส่วนในการแก้ไขและลดปัญหาการจราจรติดขัดถนนทางหลวงท้องถิ่นสายโรงโป๊ะเขาไม้แก้วเพื่อแก้ปัญหาการจราจรอย่างยั่งยืนค่ะ โดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางรถไฟซึ่งเป็นจุดที่มีการจราจรหนาแน่นและเกิดความล่าช้าเป็นประจำ การประชุมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายมิตรชัยประกอบธรรมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนายณรงค์ฤทธิ์ประสิทธินาคปลัดเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยนายจรัญประกอบธรรมประธานที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยพันตำรวจโทจักริดจันตาคำสารวัตรจราจรสภ.บางละมุงเจ้าหน้าที่ผบ.หมู่จราจรอำเภอบางละมุงคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบางละมุงสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลบางละมุงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ สืบเนื่องจากการขยายตัวของชุมชนและจำนวนประชากรภายในพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่เส้นทางคมนาคมหลักยังคงมีจำกัดส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดในบางช่วงเวลาเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยจึงได้บูรณาการความร่วมมือร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดมาตรการบริหารจัดการการจราจรภายในพื้นที่อย่างเร่งด่วนและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้นะคะในที่ประชุมได้กำหนดแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนภายในพื้นที่ได้รับความสะดวกปลอดภัยและเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมในระยะยาวโดยจะเริ่มดำเนินการในพื้นที่จริงอาทิการติดตั้งป้ายเตือนและป้ายจราจรเพิ่มเติมการตีเส้นจราจรให้ชัดเจนตั้งแต่ในซอยนากลางเขตเทศบาลตำบลบางละมุงและตำบลตะเคียนเตี้ยการจัดระเบียบการจราจรบริเวณทางรถไฟและตลาดนัดตะเคียนเตี้ยการจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในช่วงเวลาเร่งด่วนรวมถึงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนและการป้องกันความเสียหายต่อยานพาหนะและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ
เมืองพัทยาครับได้มีการงดจัดงานนะครับก็คืองานพัทยา Car on the Beach สองพันยี่สิบห้า ครับเพื่อความเหมาะสมในช่วงไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวง ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานในการประชุมหารือรูปแบบการจัดงานเทศกาลพัทยา Car on the Beach สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานกิจกรรมสีฟ้าแหลมบาลีฮายโดยมีนายวิสิตศักดิ์วงศ์วรชาติผู้อำนวยการส่วนพัฒนาการท่องเที่ยวสำนักการท่องเที่ยวและกีฬาพันตำรวจโทสริวัฒน์คชมาศรองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานางสาวชุติมาจิระมงคลนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาชลบุรีสมาชิกสภาเมืองพัทยาผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณารูปแบบการจัดงานโดยมีนายณัฐพงศ์จิระวัฒนโกศลผู้จัดงานเทศกาลพัทยา Car on the Beach สอง พันยี่สิบห้า นำเสนอแนวทางการจัดกิจกรรมสำหรับงานเทศกาลพัทยา Car on the Beach สองพันยี่สิบห้า นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสีสันและส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองพัทยา รวมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้สู่ชุมชน โดยมีการจัดการแสดงรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ รถสปอร์ต รถแข่ง รถคลาสสิก และรถหายากจากสำนักแต่งชั้นนำนะครับทั่วประเทศ ท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลสุดชิลอย่างไรก็ตามครับที่ประชุมมีมติให้ยกเลิกการจัดงานในปีนี้ เนื่องจากกิจกรรมมีลักษณะเน้นความบันเทิงเป็นหลัก ซึ่งไม่เหมาะสมกับช่วงเวลาแห่งการไว้อาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ไปกันต่อที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ ทางด้านเมืองพัทยาหารือร่วมกับมูลนิธิคุณพ่อเรค่ะ เตรียมจัดกิจกรรมเลลันพัทยา สองพันยี่สิบห้า วิ่งมหากุศลเพื่อเด็กและคนพิการค่ะ ที่ห้องประชุมศาลาว่าการเมืองพัทยานายกฤษณะบุญสวรรค์รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดกิจกรรมเลลันพัทยา สองพันยี่สิบห้า โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมวางแผน ด้านการจัดการจราจร ความสะอาด ความปลอดภัย และสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ เมืองพัทยาร่วมกับมูลนิธิคุณพ่อเร สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย สโมสรไลออนสากล ภาค สามหนึ่งศูนย์ สี่ และ Inspire Runner กำหนดจัดกิจกรรมเลลันพัทยา วิ่งมหากุศล เพื่อมอบชีวิตใหม่แก่เด็กและคนพิการ ในวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ชายหาดพัทยากลาง ภายใต้แนวคิด ส่งต่อแสงแห่งความหวังของเด็กและคนพิการ กิจกรรมนะคะแบ่งการแข่งขันออกเป็น สี่ ประเภทค่ะ ได้แก่ระยะ ห้า กิโลเมตร ระยะ สาม กิโลเมตร ระยะ หนึ่ง กิโลเมตร และวีลแชร์ สองจุดห้า กิโลเมตร โดยเปิดรับสมัครทั้งแบบบุคคลทั่วไป เด็ก คนพิการ ผู้ใช้วีลแชร์ และทีมดูโอ เพื่อให้ทุกคนนั้นได้ร่วมวิ่งอย่างเท่าเทียม รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบให้กับมูลนิธิคุณพ่อเร เพื่อสนับสนุนโครงการช่วยเหลือเด็กและคนพิการในพัทยา อาทิหมู่บ้านเด็กคุณพ่อเร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พระมหาไถ่ โรงเรียนสอนคนตาบอด และวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยาค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ จึงไม่เพียงเป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพ แต่ยังเป็นการวิ่งเพื่อส่งต่อแสงแห่งความหวัง ให้แก่เด็กและคนพิการในสังคมอย่างแท้จริง
เทศบาลเมืองหนองปรือนะครับได้มีการเดินหน้าออกหน่วยบริการศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไท้องค์ราชันนะครับออกหน่วยให้บริการประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการบริการของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัดผมฟรีนะครับแล้วก็ยังมีการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย ที่โดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองหนองปลือกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหนองปลือจัดกิจกรรมศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไท้องค์ราชันขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยอีกทั้งยังเป็นการแบ่งเบาภาระของแต่ละครอบครัวพบว่าในช่วงเช้ามีประชาชนในพื้นที่เมืองหนองปลือเดินทางนำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์มาบริการซ่อมและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอย่างคึกคัก สำหรับกิจกรรมดังกล่าวทางเทศบาลเมืองหนองปลือได้ประสานความร่วมมือจากโรงเรียนไทยอิโตะในการออกหน่วยบริการถ่ายน้ำมันเครื่องแก่ประชาชนในพื้นที่ฟรีนะครับออกหน่วยบริการตัดผมฟรีจากโรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศและซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีจากวิทยาลัยเทคนิคพัทยากิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายแก่ประชาชนในพื้นที่โดยในหนึ่งครอบครัวสามารถลดค่าใช้จ่ายได้หลายด้านก็พบว่าหลังเปิดศูนย์บริการนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนเดินทางมาลงทะเบียนเพื่อขอรับการตัดผมกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังพบอีกนะครับว่าการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยังได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่และพ่อค้าแม่ค้าเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองหนองปลือไม่แพ้กันนะครับบรรยากาศโดยภาพรวมก็พบว่าประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
ส่วนทางด้านโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะล่าสุดวันนี้จัดงานประชุมวิชาการการดูแลผู้ป่วยวิกฤตมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยวิกฤตที่มีภาวะช็อกอย่างใกล้ชิดนะคะและมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ที่ห้องประชุม ดี หนึ่ง อาคารดีชั้นสิบโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาแพทย์หญิงปิยาพรทิพยรัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาให้เกียรติกล่าวต้อนรับและเปิดงานประชุมวิชาการในหัวข้อ The Day of Shock Update Trend and Intensive Management เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยวิกฤตที่มีภาวะช็อกอย่างใกล้ชิดและมีประสิทธิภาพสูงสุด การประชุมในครั้งนี้นะคะวัตถุประสงค์เพื่ออัปเดตความรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยสำหรับการดูแลรักษาผู้ป่วยภาวะช็อกโดยเฉพาะเนื่องจากผู้ป่วยที่มีภาวะช็อกเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีความรุนแรงและซับซ้อนซึ่งต้องการการดูแลจากบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจในตัวโรคและการดำเนินงานของโรคอย่างลึกซึ้ง การยกระดับคุณภาพการดูแลผู้ป่วยในภาพรวมจึงเป็นหัวใจสำคัญเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับประโยชน์สูงสุดจากการรักษาและเพิ่มโอกาสการรอดชีวิต นอกจากนี้นะคะการประชุมวิชาการในครั้งนี้ยังได้รวบรวมวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและเชี่ยวชาญระดับประเทศจากสถาบันชั้นนำอาทิคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลมาให้ความรู้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในวันนี้ค่ะ
ทางด้านของกตตรของสถานีตำรวจภูธรหนองปรือนะครับก็มีการจัดสวัสดิการอาหารกลางวันแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็รวมถึงประชาชนด้วยนะครับภายใต้โครงการอาหารกลางวันเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับของ พี่น้องประชาชนและก็รวมถึงข้าราชการตำรวจด้วยนะครับกับทางสถานีตำรวจภูธรหนองปรือครับ พันตำรวจเอกณัฐพลผ่องสุกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองปรือให้การต้อนรับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจหรือว่ากตตรนะครับของสถานีตำรวจภูธรหนองปรือนำโดยนายนพดลกองวิสัยประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรหนองปรือในโอกาสจัดสวัสดิการเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนทั่วไปณลานกิจกรรมหน้าสถานีตำรวจภูธรหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้โครงการอาหารกลางวันเพื่อลดค่าใช้จ่ายโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระด้านของการใช้จ่ายนะครับในชีวิตประจำวันของข้าราชการตำรวจและประชาชนที่มาติดต่อราชการรวมถึงส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างตำรวจและประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดภายในงานมีการจัดเตรียมอาหารหลากหลายชนิดทั้งอาหารคาวหวานและเครื่องดื่มนะครับโดยคณะกตตรของสถานีตำรวจภูธรหนองปรือได้ร่วมกันลงมือจัดเตรียมและให้บริการด้วยตนเองบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองได้รับความสนใจจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่มาร่วมรับประทานอาหารเป็นจำนวนมาก นายนพดล ประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรหนองปรือกล่าวว่า ด้วยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับที่ค่าครองชีพสูงขึ้นตามลำดับทำให้การใช้จ่ายในแต่ละเรื่องนะครับจะต้องรอบคอบและรัดกุมทำให้ภาระการใช้จ่ายของข้าราชการตำรวจเพิ่มมากขึ้นกตตรสถานีตำรวจภูธรหนองปรือนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับข้าราชการตำรวจจึงได้มีการจัดทำโครงการอาหารกลางวันสำหรับข้าราชการตำรวจประชาชนเพื่อลดค่าใช้จ่ายถือเป็นกิจกรรมเชิงสังคมนะครับที่ส่งผลเชิงบวกต่อชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมและเป็นตัวอย่างของการมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันอย่างแท้จริง
ส่วนที่โรงเรียนเมืองพัทยาเก้านะคะได้จัดโพธิสัมพันธ์เกมค่ะรวมพลังเยาวชนรักกีฬานะคะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวง ที่สนามโรงเรียนเมืองพัทยาเก้าวัดโพธิสัมพันธ์นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนเมืองพัทยาเก้าโพธิสัมพันธ์เกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสกลผลลูกอินรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีสมาชิกสภาเมืองพัทยาคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนโพธิสัมพันธ์เกมครั้งที่ สี่สิบเจ็ด โรงเรียนได้แบ่งออกเป็น หก สี ได้แก่สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีม่วง และสีฟ้า โดยมีการแข่งขันรวม หก ประเภทกีฬานะคะ อาทิฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ บาสเกตบอล เปตองและกรีฑา รวมถึงการจัดประกวดขบวนพาเหรดและกองเชียร์ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมศักยภาพเยาวชนของชาติ ให้มีนิสัยรักกีฬา มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ห่างไกลยาเสพติด และมีความสามัคคี อีกทั้งเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินไทยอย่างแท้จริงค่ะ
ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชม วันนี้เราทั้งหมดของฝ่ายข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลอยกระทงปีนี้ขอเชิญชวนทุกคนมาสนุกกันที่เมืองจำลองพัทยา บรรยากาศสุดคึกคัก แสงสีเสียงครบ นั่งรถไฟจิ๋วชมวิวโซนสยามก็โรแมนติกสุดๆ อยากใส่ชุดไทยถ่ายรูปสวยๆ ที่นี่ก็มีบริการให้เช่า ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนไทยเข้าฟรี
เมืองพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและสวยงามของประเทศไทย การันตีด้วยรางวัล Golden Beach Award สองพันยี่สิบสี่ รางวัลชายหาดที่สวยงามอันดับที่ สิบสอง ของโลก จึงเป็นจุดมุ่งหมายของคนทั่วโลก และเดินทางมาท่องเที่ยวนับล้านคนในแต่ละปีค่ะ การดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจึงเป็นภารกิจหลักที่เมืองพัทยาให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนค่ะ และเมืองพัทยาก็ได้กำหนดเป้าหมายสู่การเป็น Smart City โดยการนำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับทุกคนค่ะ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่ พร้อมระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์และป้องกันเหตุอาชญากรรมแบบเชิงรุกด้วยค่ะ และได้มีการเชื่อมโยงข้อมูลในการปฏิบัติงานกับทางตำรวจภูธรภาคสอง และกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อยกระดับและเพิ่มประสิทธิภาพมาตรการในการรักษาความปลอดภัย ให้เมืองพัทยาเป็นเมืองที่ปลอดภัย สร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วโลกค่ะ
ครับก็จากกล้องที่ได้กล่าวไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย ตัวเนี่ยก็จะมีห้องเป็นศูนย์ ซี ซี อาร์ อยู่ที่ ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับตรงนี้ก็จะดูแลกล้องทั้งหมดใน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 ของพัทยาด้วยและจริงๆเรามีห้อง ซี ซี อาร์ เนี่ยที่เกาะล้านด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยที่จะได้ดูนะครับว่า มีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรต่างๆที่จะเป็นเหตุนะครับที่จะกระทบกับนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะกล้องของเราเนี่ยนะครับก็จะมีกล้องบางตัวที่เป็นกล้อง เอ ไอ นะครับที่ไปอยู่ในจุดพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวผ่านไปจำนวนมากนะครับซึ่งเราไม่ไม่ได้บอกอยู่ตรงไหนนะตรงเนี้ยเป็นกล้องที่ไปเชื่อมกับหน่วยข้อมูลของตำรวจสอบสวนกลางนะครับโดยตำรวจพัทยาโดยตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยเป็นคนนำข้อมูลตรงนี้นะครับมามาให้กับเราในกล้องจำนวนนี้เราก็แบ่งไป สี่ร้อย ตัวนะครับเข้าไปสู่ในแอปพลิเคชัน ไลน์ Connect ของพัทยา Connect นะครับตรงนี้ก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูแบบ Real Time ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพจราจรเรื่องของเวลาน้ำท่วมไปดูว่าน้ำลดลงหรือยังนะครับ ครับก็เมืองพัทยาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับที่เราได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาที่เมืองพัทยา ดังนั้นเนี่ยก็จะมีหลายๆหน่วยงานที่ร่วมกันในการที่จะดูแลนะครับบูรณาการร่วมกันในการดูแลความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าที่ตำรวจตำรวจท่องเที่ยวฝ่ายเทศกิจหรือกิจการพิเศษของเมืองพัทยาครับจริงๆพัทยาเองเนี่ยเราก็มี call center อยู่แล้วนะครับหนึ่งสามสามเจ็ดเนี่ยมีทั้งภาษาไทยจีนภาษาอังกฤษซึ่งสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบถามเรื่องทั่วไปหรือแม้กระทั่งการแจ้งเหตุต่างๆได้นะครับซึ่งจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีการบริการประชาชนได้ครบวงจรเพราะเรายังมีศูนย์ช่วยเหลือนะครับนักท่องเที่ยวเป็นเป็นหน่วยงานเฉพาะกิจที่ไปที่หน้างานนะครับถ้าเกิดมีการแจ้งมาตรงนี้ก็จะไปดูดูแลให้ก่อนด้วยครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงมีพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ศาลจังหวัดพัทยาจัดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เจรจายุติข้อพิพาท ตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อที่ หนึ่ง ที่พึ่ง ดังวลีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ลองไกล่เกลี่ยกันก่อน
ศาลจังหวัดพัทยาเชิญชวนประชาชนผู้มีข้อพิพาททางแพ่งและคดีอาญา ความผิดต่อส่วนตัวทุกคดี ในเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยา เข้าร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อระงับข้อพิพาท โดยมีผู้ประนีประนอมช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย ท่านสามารถยื่นคำร้อง โดยมายื่นได้ด้วยตนเอง หรือยื่นผ่านทางไปรษณีย์หรือระบบ ซีออส การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมศาล ไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลย และไม่มีประวัติว่าถูกฟ้องคดีต่อศาล ท่านสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้น และมีคำพิพากษาตามยอม จนจบกระบวนการที่ศาลจังหวัดพัทยาที่เดียว หากตกลงกันได้ ท่านสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอม หากฝ่ายใดผิดสัญญา อีกฝ่ายสามารถบังคับคดีได้ทันที โดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีกันอีก หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จให้ขยายอายุความออกไปอีก หกสิบ วัน นับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยสิ้นสุดลง จึงขอเชิญชวนทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบฟ้อง ถ้ายังไม่ได้มาลองไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับศาลจังหวัดพัทยาก่อน ขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะที่นี่พัทยาบ้านของเรา
เพราะที่นี่ พัทยาบ้านของเรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา